สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ก็จะมาหาวัตถุดิบไปตำบักหุ่งครับพี่น้องครับ <laughs> มาหลอยเอาบักหุ่งพ่อตาครับนี่ อยู่หม่องริมโขงนี่ ปลูกกล้วยครับ กล้วยกำลังเป็นปีครับพี่น้องครับ อันนี้ก็กำลังจะออกครับ นี่ครับ <laughs> อันนี้เบิ่งดูครับต้นน้อยๆนะ ต้นน้อยๆครับ ชุดแล้วครับ ได้หนึ่งสองสามสี่ สี่หวีมันต้นน้อยครับเฮาขุดมาปลูก <laughs> ตามลำต้นครับต้นปีครับ นี่ ต้นกล้วยเฮาหลายขนาดครับนี่บักหุ่งพี่น้องครับนี่เฮาจะเอาไปตำ มะเขือก็มีครับ แต่ว่าบักหุ่งมานี่ไม่ค่อยงามครับพี่น้องครับนี่ อันนี้บักหุ่งมานี่ไม่ค่อยงาม แต่ว่าผมจะไปเอา ข้างบนครับ มันจะงามกว่านี้ครับ นี่ก็นานผักเฮาครับพี่น้องครับนี่ นานผัก นานผักอันนั้นก็ใบ ผักอีตูครับ ผักอีตูวันนี้ก็ เยี่ยมชมครับสวน <laughs> ผักอีตูแล้วก็ใบก็โหระพาครับโหระพาสองต้น นี่ติด ริมโขงครับ กำลังงามๆผลผลิตเฮาครับ ผลิต นี่เอาไปใส่ เอาไปแกงปลาหรือว่าไปลาบปลานะครับพี่น้องครับมีปลากันครับเดี๋ยวจะไปใส่อยู่ครับ นี่ก็เป็นต้นสาคูครับพี่น้องครับนี่ ต้นสาคู นี่ต้นสาคูเขาปลูกคูนะครับ ถึงสุดที่ ใช่ว่า เมื่อนี้เขาจะมาเอาเคียบบักหุ่งครับ เอามะละกอไปตำครับ มาเบิ่งครับพี่น้องครับ นี่ โอ้ดกบ่ครับพี่น้องครับ มันเป็น สองชุดครับ ชุดหนึ่งมันจะอยู่ตรงนี้ แต่ว่าต้นยังหน่อยอยู่ เพิ่นเอาไปกินละ <laughs> เพิ่นเอาไปกินละแล้วแต่ชุดสองครับชุดสามกำลังขึ้นครับ นี่ก็เอาหน่วยแบบนี้ครับไปตาม กรอบดีขนาดครับนี่พี่น้องครับ เอาไปตำ สิเฮ็ดเมนูหยังก็ฝากติดตามด้วยครับพี่น้องครับบักหุ่งเฮาสิเอาไปตำ ไปครับพี่น้องครับไปเจอกันตอนเฮ็ดครับ
หลังจากที่เฮาไปเก็บบักหุ่งครับพี่น้องครับอยู่สวนเฮามา เมื่อกี้นี่ก็เฮาก็มาตำแล้วก็ผมก็ได้เป็นมื้อนี้ก็เป็นเมนู ตำบักหุ่งใส่แซลมอนนะครับพี่น้องครับนี่ ใส่แซลมอน อันอ้ายเพิ่นเอามาฝากครับอ้ายเพิ่นเอามาฝากก็เลยจัดเมนูครับมื้อนี้ก็ คืออยากตำพอดีครับเป็น ตำส้มก็เลยจัดใส่ ปลาแซลมอนแล้วก็ อบพื้นท้องครับพื้นท้องปลาแซลมอน มื้อนี้ก็บ่มีผักหยังหลายครับมื้อนี้ก็มีแต่ผักสลัดกรอบครับมาแซ่บๆกันเลยครับ ไปเก็บบักหุ่งมาบางอย่างนี่ โอ้ย บักปีก็กำลังงามเลยครับพี่น้องครับหาปลาก่อน <laughs> หาปลาลาบเป็ดก็แซ่บด้วยครับ ลาบเป็ดใส่บักปีมา <coughs> สุดยอดครับ อบเอาครับ เบิ่งครับ <coughs> มื้อนี้ก็บ่ได้กิน บ่ได้เอาข้าวมากินนำครับ กินเพียวๆเลยครับมื้อนี้มาแล้วครับพี่น้องครับมาแซ่บๆเหมือนกันครับ <laughs> สีสันบ่ค่อยจับปานใดก็ แต่ว่ามันแซ่บอยู่เด้อครับพี่น้องครับเป็น ตำแบบบ้านๆเฮาครับ น้ำปลาร้าบ่ดำถ้าน้ำปลาร้าดำมันก็สิเป็นดำๆครับ ออกสลัดกรอบ พันเมี่ยงก็แซ่บครับ กินผู้เดียวอีกแล้วครับมื้อนี้ <laughs> อันนี้ก็อบพื้นท้องปลาแซลมอนครับ นะครับ หวานดีครับ โอ้ ตำ ถาดบางแงครับตำบักหุ่ง <laughs> แซ่บดีขนาดครับ มีทั้งแบบอบกับแบบดิบครับ โอ้เนื้อหวานดีขนาดครับ นี่แหละครับพี่น้องครับน้ำปลาปลาดำ <laughs> พี่น้องครับเบิ้ง <laughs> แต่ละชิ้น ครับ <laughs> หากินได้ ชิ้นแซลมอนครับ <laughs> นะครับพี่น้องครับ มันแม่น ตอนมะเขือเทศด้วยครับเนี่ย <laughs> เมนูนี้เนี่ย กิน เฉพาะอยากครับ เพราะว่า พวกนี้ แซลมอนนี่มันก็จะเป็นพวกมันหลายนะครับ พื้นท้องก็ มันหลายเป็นแบบนี้ครับ กินไปมันก็จะเลี่ยนแน่ครับ กรอกน้ำปลาร้านัวๆครับ มันแล้วแต่สีนะครับ ลางอันก็จะเป็นสีดำ ลางอันก็จะเป็นสีแดงน้ำปลาร้าครับลางอันก็จะเป็นสีแบบนี้ สีออกเหลืองๆหน่อยนึงครับ เป็นน้ำปลาร้าบ้านเฮา บางคนก็มักน้ำปลาร้าเหม็นครับ น้ำปลาร้าเหม็นก็คือเอา ปูลงไปใส่พร้อมครับ มันจะไม่กินครับ ผมซื้อมาเมื่อเช้าเนี่ย นึกว่ามันจะกรอบ โอ้ หยาบครับ เจ้าเนี่ย <laughs> เอา อิ่มครับพี่น้องครับ ทั้งอิ่มทั้งมันก็เลี่ยนแล้วก็ตัดกันพอดีครับพี่น้องครับ ตำบักหุ่งเผ็ดเปรี้ยวหวาน ก็หวานหน่อยนึงก็เปรี้ยวหวานเนี่ย เขาอยากไปใส่กับบักนาวบีบ <laughs> แซ่บครับ แต่ว่ากินผู้เดียวนะครับ ถาดบางอย่างก็กินบ่เบิดหรอกครับ ก็มาฝากพี่ฝากน้องครับ ก็เอาบรรยากาศสวนมาฝากน้ำกับ เพื่อมาตำบักหุ่งกินสวยครับกินเที่ยง เที่ยงจะบ่ายครับเนี่ยใกล้ก็เริ่มขันแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ บ่ได้ไปยามบ่ได้ไปถ่ายพี่น้องได้เบิ่ง เมื่อเช้านี้ก็ติด2ตัวครับปลาไหล <laughs> กะ ไปใส่ถิ่มไว้ คือจั่งเฮาอยากผัดจั่งซี้เฮาก็ไปยามเบิ่ง เพราะว่ามันบ่ไกลจากบ้านเฮาครับ ขี่ไปถ้าอยากผัดก็ตื่นเช้า ขี่ไปยามเบิ่งครับ ก็ได้อยู่ครับเทื่อละสองสามโต แต่ว่าคันอยากให้หน้าเข้าอีหลีก็ ผู้ใดมีเหยื่อหอยหรือว่ามีเหยื่อจำกัดก็ ผมแนะนำช่วงฝนตกใหม่ๆครับ ฝนตกหนักๆแฮงๆครับ แล้วก็ตอนคือยังตกกลางคืน ตอนแลงนี่เอาไปใส่ครับ มื้อเช้ามาประมาณ 4-5 โมงเอาไปใส่ แบบนั้นครับ มันจะเข้าดีครับ ปลาไหลมันจะแล่นดี เพื่อเท่านี้ก็ได้สองแต้มครับ <laughs> เอาครับ พี่น้องครับ มาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามครับช่องฟลุ๊คตี้พาแซ่บ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ